สวัสดีค่ะ สวัสดีแฟนเพจสุดยอดโปรโมชั่นมิตซูวาจีฟนะคะ วันนี้นะคะพีฟอยู่ที่หมู่บ้านอะไรนะคะลูกค้า <laughs> เดนเน็กนะคะ อยู่ Bang Lamung นะคะ ลูกค้าไม่ไกลค่ะ ก็อยู่ใกล้ๆกับมอเตอร์เวย์ด้วยนะคะ ก็มาง่ายมากๆเลยนะคะ ใช้เวลาเดินทางประมาณชั่วโมงครึ่งเท่านั้นเองก็มาถึงแล้วนะคะ แล้วก็วันนี้นะคะเรามากับคันนี้เลยนะคะสี่ประตูเตี้ยนะคะของเรานั่นเองสีขาวนะคะ รุ่นนี้เป็นรุ่นท็อปสุดนะคะของสี่ประตูนะคะ เพราะว่า ตัวเตี้ยเนี่ยเราทำแค่รุ่นเดียวเท่านั้นนะคะ เพราะฉะนั้นตัวนี้คือท็อปสุดเลยนะคะอ่ะเดี๋ยวให้ดูสักนิดนึงนะคะ ด้านหน้านะคะ คันนี้นะคะลูกค้าบอกว่าแต่งแค่นี้พอไม่เอาเยอะนะคะ เพราะว่าอยากได้แบบ แบบของเดิมนะคะ หน้าเดิมๆนะคะ เราก็จะแถมเป็นกรอบป้ายไทเทเข้าไปให้นะคะ แต่งหล่อสักนิดนึงนะคะ อ่า ถัดมาด้านข้างค่ะ ตัวล้อนะคะ อันนี้อยู่ในแคมเปญเนาะเรามีแถมให้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้า ลูกค้าก็เลือกรับเป็น max wheel นะคะ ตัวนี้เนี่ยเป็นเวลที่เป็นตัว L แอล วัน เอส เอฟ นะคะ อันนี้เราต้องบอกก่อนว่ามันแล้วแต่ล็อตนะที่มาล็อตนี้มันก็คือจะเป็นแบบนี้นะคะ แต่ถามว่าสวยไหมบอกเลยว่าคันนี้คือสวยมากล้อแบบนี้คือสวยนะลูกค้า แล้วก็ตรงดุมนะคะ ดุมตรงกลางเนี่ยเป็นโปรเจกต์เป็นโปรเจกต์ L นะคะ ตัวนี้มันมากับตัวล้อนะคะ ส่วนน็อตแล้วก็ครอบเบรกเนี่ยพี่ให้เลือกสีได้อยู่แล้วนะคะ ลูกค้าก็เลือกรับเป็นสีแดงนะคะ ส่วนสเปคยางหรือซีรีส์ยางคันนี้เนี่ยเป็น สองห้าห้าทับห้าสิบ นะคะ ลูกค้าเห็นไหมตัวนี้ ก็ยางตัวนี้เนี่ยต้องบอกก่อนว่ามันจะ มันจะใหญ่ขึ้นมามากกว่าปกตินิดนึงนะคะ ลูกค้า แต่มันจะใช้งานมันจะนุ่มกว่านะคะ มันจะเงียบกว่า แล้วมันก็จะบรรทุกแบบโอเคกว่านะคะ ใครที่แบบเน้นบรรทุกมากหน่อยนะคะ ก็แนะนำเป็น สองห้าห้า แบบนี้นะคะ สองห้าห้าทับห้าสิบ หรือว่า สองห้าห้าทับห้าห้า ก็ได้นะคะ ลูกค้าเลือกเลือกได้เลยนะคะ ตัวนี้นะคะ อ่ะมา หลังคาค่ะ เราก็เปลี่ยนให้แล้ว เกือบเกือบลืมเกือบเลย กล้องเกือบไม่ทันนะคะ เราก็ใส่เป็นเสาอากาศนะคะ ให้แล้วนะคะ ส่วนภายในนะคะ เราก็ตกแต่งให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ไม่ว่าจะเป็นพรมนะคะ ด้านล่าง แล้วก็ผ้ายางกระดุมนะคะ ทับอีกทีนึง แล้วก็ตัวหัวเกียร์นะคะ เราก็ใส่เป็นหัวเกียร์หัวเกียร์ไทเทเนียมให้นะคะ หัวเกียร์เดิมเราก็คืนให้นะคะ มาค่ะ ส่วนแถวตอนสองนะคะ นี่มีความกว้างขวางนะคะ นี่นั่งได้สบายมากเลยนะคะสำหรับใครที่ตัวสูงกว่าพิมพ์นะคะ ก็นั่งได้เลยนะคะ อ่า ลูกค้าแอบบอกเมื่อกี้ว่าเป็นคนอีสานนะคะ เราก็ติดสติกเกอร์อีสานมาให้ด้วย <laughs> นะคะ นี่ เอามาด้านหลังค่ะ ด้านหลังเราใส่เป็นค้ำสายฟ้ามาให้นะคะ พร้อมกับหัวจอยสีแดงแบบนี้นะคะ แล้วก็ด้านล่างค่ะ เป็นท่อปลายไดให้นะคะ เหมือนเดิมเลยนะคะ เดี๋ยวพาไปสัมภาษณ์เจ้าของรถก่อน เขินปะเนี่ย
นิดหน่อยครับ
<laughs> นิดหน่อยนะ ไม่หน่อยหรอกดูแลว <laughs> สวัสดีค่ะชื่ออะไรคะ
<laughs> สวัสดีครับ ชื่อกล้องครับ
คุณก้อง วันนี้เห็นรถตัวเองแล้วเป็นไงบ้าง
ถูกใจครับสวยครับ
ถูกใจ เล่าให้ฟังนิดนึงว่าออกรถกับพีบยากไหม
ไม่ยากครับง่ายครับ
ไม่ยาก ง่าย ง่ายยังไงอ่ะ คุณก้องอธิบายนิดนึง
โทรไปกิ้งเดียวครับได้ครับ
โทรไปกิ้งเดียว แล้วก็มีเจ้าหน้าที่มาเซ็นให้เลยเนาะ
ใช่ครับ
แล้วก็ถึงวันก็มาส่ง
ใช่ครับ
แล้วไม่โทรตามหน่อยเหรอว่าเอ้ยพี่อยู่ไหนแล้วถึงไหนจะมาหรือเปล่า
นิดๆหน่อยๆครับนิดๆหน่อยๆถามเช็ค
นิดนิดหน่อยๆ <laughs> อ่ะแล้วเป็นไงวันนี้ให้คะแนนนิดนึงค่ะ เต็มสิบให้เท่าไหร่ดี
เต็มสิบเลยครับ
ให้เต็มสิบเลยเนาะ
ครับผม
โอเค ถ้ามีเพื่อนจะออกมิตซูจะแนะนำพี่ไหม
แนะนำครับแนะนำ
โอ้ยขอบคุณมากๆเลยค่ะ คุณก้อง <laughs> ขอบคุณมากๆเลยอ่ะกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจพี่ด้วยนะคะ เดี๋ยวพี่ขอไปถ่ายรูปเป็นที่ระลึกกับลูกค้าก่อน แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ไปละบ๊ายบาย สวัสดีค่ะ